สวัสดีครับเพื่อนๆของ PTomAllstar วันนี้ตามสัญญาครับว่าจะพามาเก็บบอลลูนกันนะครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราคือพี่ซุปเปอร์เก้าสิบเก้านะครับจะมาช่วยผมในการแบกน้องๆในการเก็บบอลลูนนะครับการเก็บบอลลูนเราจะต้อง ทำงานกันเป็นแบบทีมเวิร์กนะครับอย่างน้อยที่สุดต้องมีอย่างน้อยสองคนนะครับที่จะต้องรู้ตำแหน่งของตัวเองในการวาง unit นะครับเพื่อจะตั้งรับนะครับ ส่วนน้องที่มาใหม่นะครับศึกษาคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็เวลามาเนี่ยถ้าร่วมทีมกันได้ก็วางในตำแหน่งที่ตกลงกันไว้นะครับผมในคลิปนี้ผมจะบอกเลยนะครับว่าตำแหน่งไหนควรวางอะไรนะครับ วันนี้เราจะมาแบกน้อง พี เอส พี เอช นะครับ ดี ห้าสิบ เอ็กซ์ วาย นะครับ เลเวล เก้าสิบ นะครับหรือน้องคุณของเรานะครับ เล่นมาแล้วยังไม่มีเพื่อนมาเก็บบอลลูนนะครับวันนี้เราอาสาที่จะพาน้องคุณมาเก็บบอลลูนกัน หลายๆคนนะครับที่เข้ามาเล่นในบททดสอบนะครับแล้วก็ผ่าน raid สองไปเลยนะครับไปเก็บโน่นครับ challenge สามเอาออฟอิจิโกะมาแล้วนะครับก็ยังไม่ได้บอลลูนนะครับ วันนี้ก็คืออยากให้เพื่อนๆศึกษาดูนะครับแล้วก็ว่างๆก็ชวนกันนะครับมาเก็บกันนะครับผมก็อาสาที่จะมา ร่วมเก็บบอลลูนด้วยกันนะครับผม จะผ่านไม่ผ่านก็ต้องมาลองกันนะครับเพราะจังหวะการวางตัวละครลงตัวละครนี่ถ้าผิดพลาดไปก็คือเก็บไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งพาไปเก็บ ออฟของอิจิโกะมานะครับ มาแล้วนะครับแขกรับเชิญของเรา ดี เจ็ดสิบ เอ็กซ์ วาย นะครับหรือน้องว่านนะครับ ในคลิปที่แล้วที่เราพาไปเก็บออฟอิจิโกะมานะครับวันนี้เราจะเข้าเก็บบอลลูนด้วยกันนะครับทั้งหมดสี่คนนะครับ ก็ถ้าอย่างนี้ก็สบายๆครับ ถ้าเข้ามาเก็บสี่คนนะครับก็ช่วยกันลงครับ เจนอสคนละตัวสองตัวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะอาสาทำหน้าที่ buff ให้นะครับผม การเล่นในด่านนี้นะครับถ้ามีเจนอสก็ช่วยเบาแรงไปได้มากเลยนะครับในตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็การ buff นะครับสำคัญมากๆนะครับจะต้องเริ่ม buff ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ buff แล้วก็เลี้ยง buff ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบเกมนะครับ เมื่อพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไป ดูกันเลยดีกว่าครับว่าผลจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ อ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ไปด้านหลังเลยนะครับผมเส้นตรงที่จะวิ่งเข้าสู่ฐานของเรานะครับเริ่มต้นก่อนที่ wave จะเริ่มขึ้นนะครับวางตัวปั๊มเงินก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตกลงกับทีมก่อนนะครับโหมดการเล่นต้องเลือกแบบ Extreme นะครับถึงจะได้บอลลูนนะครับ อ่าตอนนี้เราเตรียมกันก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มวางเจนอสนะครับในโต๊ะที่ หักเลี้ยวเข้ามาเส้นตรงก่อนจะเข้าฐานนะครับโต๊ะนี้นะครับหนึ่งโต๊ะนะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับคือก่อนก่อนที่จะหักเลี้ยวนะครับเราจะ วางเจนอสอยู่สองตัวนี้นะครับ อ่าที่พี่กระโดดไปมาตรงนั้นนะครับอ่า เราจะวางตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับช่วงที่ศัตรูยังไม่ถึงนะครับ เราก็อัพเงินไปก่อนครับ ผมจะกดอัพเงินรัวๆเลยนะครับที่บูม่านะครับเพราะในช่วงของปลายของ wave ที่หนึ่งนะครับก่อนที่จะขึ้น wave ที่สองนะครับจะมีเงินเด้งมานะครับ ให้เราสามารถอัพบูม่าได้หนึ่งขั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะกดรัวๆเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสนะครับ หลังจากที่เงินเด้งแล้วอัพแล้วนะครับก็จะขึ้นเป็น wave ที่สองหลังจากนั้นเราก็จะรอครับ รอศัตรูเดินมาจนถึงโค้งที่จะเป็นเส้นตรงก่อนเดินเข้าฐานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเปลี่ยนเป็น wave ที่สามนะครับแล้วเราก็จะเริ่มลงเจนอสกันในจุดนี้ ที่ผมเลือกจุดนี้ในการตั้งรับนะครับเพราะเมื่อศัตรูเดินมาถึงจุดเลี้ยวก่อนจะเป็นเส้นตรงเข้าฐานตรงนี้นะครับศัตรูที่วิ่งเร็วนะครับจะชะลอตัวและเดินช้าลงนะครับทำให้เรามีเวลาในการโจมตีมากขึ้นนะครับโอกาสที่จะเก็บศัตรูได้หมด มีโอกาสสูงมากครับเพราะฉะนั้นผมจึงเลือกจุดนี้นะครับผม เมื่อมีเงินแล้วนะครับก็วางเจนอสเลยครับ ทำการตั้งรับเลยครับ คนอื่นก็เช่นกันนะครับถ้ามีเงินแล้วก็ลงเจนอสคู่เลยนะครับอันนี้ผมสามารถลงเจนอสได้สองตัวผมก็ลงเลยนะครับ เพราะยิ่งเรามาหลายๆคนนี่ศัตรูจะพลังเยอะกว่าปกตินะครับ เพื่อไม่ให้เป็นความประมาทนะครับเราก็ ลงได้เราลงก่อนครับแล้วหลังจากนั้นนะครับถ้าเราดูว่าสามารถที่จะรับไหวนะครับก็ปั๊มเงินนะครับตอนนี้ผม ถ้ามีโอกาสผมก็จะปั๊มเงินก่อนนะครับ เพราะช่วงโอกาสการปั๊มเงินนะครับมันจะมีแค่ช่วงเวลาเริ่มต้นนะครับแรกๆนะครับที่เราเอาศัตรูอยู่นะครับเราถึงจะปั๊มได้นะครับหลังจากนั้นที่ศัตรูมาหนาแน่นแล้วนะครับ เราจะมีโอกาสที่จะปั๊มเงินน้อยมากนะครับเพราะจะต้องสร้าง unit ในการตั้งรับนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสปั๊มเงินได้นะครับก็ปั๊มเงินไปเลยนะครับ ผมจะดูครับถ้าเงินพอผมจะปั๊มเงินตลอดนะครับตอนนี้รอบที่สี่แล้วนะครับ ผมอัพปูมาถึงขั้นที่ห้านะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เจนอสยิงไปนะครับ อัพได้อัพนะครับ ถ้ามีเงินนะครับ อันนี้นะครับพอเงินเด้งมาใน wave ที่ห้านะครับผมจะวางเออร์วินแล้วนะครับ พร้อมกับอัพเลยครับสองขั้นเลยครับอัพตันนะครับ แล้วก็ buff ครับเพื่อให้เจนอสของเรานะครับมีพลังการโจมตีเป็นสองเท่าเลยนะครับ ตอนนี้เราสร้างเจนอสมาห้าตัวก็เท่ากับมีเจนอสอยู่สิบตัวนะครับ แล้วก็มีเงินอีกก็สร้าง เออร์วินอีกนะครับเพื่อจะเลี้ยง buff นะครับต่อไปนะครับ เมื่อสร้างเออร์วินแล้วนะครับอัพไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับรอเงินเด้งมาแล้วเราค่อยอัพนะครับผม หลักการก็คือเราจะวางเออร์วินไว้สองตัวนะครับอัพให้สุดทั้งคู่นะครับเพื่อจะเลี้ยง buff นะครับหนึ่งเท่าตัวไปก่อนนะครับ จนกว่าจะเลย wave ที่สิบนะครับ เราถึงจะสร้างเออร์วินอีกคู่หนึ่งเพื่อจะทำการ buff วนนะครับ ตอนนี้เราก็ buff เลี้ยงไปก่อนนะครับ เงินที่ได้มานะครับผมจะกดรัวๆที่บูมาเลยนะครับเผื่อมีเงินจังหวะเงินเด้งก่อนจะเปลี่ยน wave นะครับ ก็จะสามารถอัพบูมาได้ทันนะครับจะไม่เป็นการเสียโอกาสนะครับ เงินเด้งขึ้นแล้วนะครับใน wave ที่เจ็ดนะครับผมก็จะทำการอัพบูมาก่อนหนึ่งขั้นนะครับแล้วก็ไปอัพเออร์วินนะครับให้เต็มนะครับ จากครั้งที่แล้วเออร์วินตอนที่เราสร้างมาแล้วนะครับถ้าถึงจังหวะต้อง buff นะครับอัพหรือไม่อัพเราก็ต้อง buff นะครับเพื่อให้มันเกิดความต่อเนื่องนะครับผม สองตัวนี้นะครับ buff สองตัวนี้ไปก่อน นะครับ ส่วนมีเงินนะครับที่เด้งขึ้นมานะครับหลังจากนี้นะครับ เงินเด้งหนึ่ง wave อัพบูมาหนึ่งครั้งนะครับแล้วเงินที่เหลือเอาไปอัพเจนอสครับ เงินเด้งมาแล้วนะครับใน wave ที่แปดนะครับแต่ผมจะเอาไปลงตัวเกมปจิก่อนนะครับเพื่อตัดกำลังภาคพื้นครับอัพสองขั้นเลยนะครับ ให้ตีแบบ Full เอ โอ อี นะครับ ส่วนในตอนนี้นะครับ buff เราทิ้งไม่ได้นะครับต้องคอยดูนะครับถ้า buff buff หยุดปั๊บเราต้องกด buff เลยนะครับเลี้ยงไว้นะครับเงินที่มีเงินที่เหลือนะครับเอาไปอัพเจนอสนะครับอัพขั้นหนึ่งก่อนก็ได้นะครับถ้ามีเหลือก็อัพขั้นสองนะครับอัพไปอย่างนี้นะครับแล้วก็คอยสังเกต buff ไว้นะครับถ้า buff หมดก็มากด buff ครับ ตอนนี้เงิน wave ที่เก้าเด้งขึ้นมาแล้วนะครับผมผมจะต้องมาดูที่เออร์วินก่อนนะครับ แล้วก็รอ buff เออร์วินนะครับเพื่อให้ buff เราต่อเนื่องนะครับหลังจากเรา buff ไปแล้วนะครับเราก็จะมีเวลาทำอะไรนิดหน่อยนะครับก่อนที่ buff จะหมดนะครับอ่าตอนนี้เรา buff ไปแล้วนะครับเราจะมีเวลาอยู่นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ สี่พัน นะครับผมจะวางเออร์วินก่อนนะครับหนึ่งตัวอัพสุดจะใช้เงิน สองพัน นะครับ อ่าวางเป็นหนึ่งตัวนะครับอัพสุดนะครับแล้วก็วางอีกตัวหนึ่งครับ อัพให้สุดนะครับ ถ้าสังเกตในแผนที่นะครับเมื่อเราจะวางมันจะมีเส้นจางๆนะครับผมจะวางในสองเส้นนี้นะครับ ด้านซ้ายก็จะวางบนเส้นที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาก็จะวางบนเส้นที่อยู่ด้านขวานะครับจะวางเป็นคู่อย่างนี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะรอ buff หมดแล้วก็จะเริ่ม buff ครับผมอ่า buff หายละเริ่ม buff ครับ อ่า buff กลับมาครับ ผมจะทิ้งระยะเวลาหน่อยนะครับ ประมาณ สี่ วินาทีนะครับ แล้วก็จะ buff กลับมานะครับ เพื่อให้มีเวลาเวลา buff หายปั๊บเรายังพอมีเวลาที่จะกลับมาดูได้นะครับ ตอนนี้เทมจินะครับ เมื่อมีเงินเหลือนะครับ ผมก็จะ up ขึ้นไปนะครับ ทีละขั้นทีละขั้นไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่สำคัญตอนนี้นะครับที่ห้ามละเลยเลยก็คือ buff ครับ เราต้องคอยมาดูครับ ต้องคอยกดดูอยู่ตลอดนะครับ ตอนนี้สัญลักษณ์ buff ปรากฏขึ้นแสดงว่าสัญลักษณ์ buff กำลังจะหายไปนะครับ รูป buff นะครับ เพราะนั้นรอนะครับ อ่า พอหายไปปั๊บก็กดครับ buff เลยนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เรา buff แล้วนะครับ buff เป็นคู่แล้วนะครับ เราก็จะมีเวลาอยู่นิดหน่อยก่อนที่ buff จะหมด เราต้อง buff ใหม่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมก็จะวางเจนอสเสริมเข้าไปที่โต๊ะหน้านะครับ ที่ buff คู่หน้าของเรา buff ถึงนะครับ ต้องวางไว้นะครับ แนะนำให้วางริมๆหน่อยนะครับ เพื่อเป็นความไม่ประมาทนะครับ ตอนนี้ buff ก็ปรากฏแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวครับ buff ไปครับ แล้วก็โยน buff กลับมาครับผม พอ buff เสร็จปั๊บ ตอนนี้เราก็จะมีเวลานะครับ ที่จะทำอะไรต่อนะครับ ผม เลือกที่จะวางเจนอสต่อนะครับ แล้วก็ up เลยครับ ขั้นสามพอนะครับ โจมตีหนึ่งวินาทีนะครับ แล้วก็ต้องมาดูครับที่เออร์วินนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็ลงเสริมนะครับ ตัว ลูฟี่นะครับ แล้วก็ตัวเมอร์ลินนะครับ เพื่อ ขยายระยะของเรานะครับ ให้โจมตีไกลขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้หน้าที่ผมนะครับที่ห้ามขาดเลยก็คือการ buff ครับ ต้องต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะดู buff ก่อนนะครับ เมื่อ buff เสร็จแล้วก็มาดูที่เคมจิครับ มีเงินเหลือผม up สุดแล้วครับ เคมจิจะดีมากนะครับ ตีทั้งภาคพื้นและก็อากาศนะครับ damage แรงด้วย เมื่อ buff แล้วนี่โจมตีเป็นแสนนะครับ ตอนนี้ก็มาไล่เช็คเลยนะครับ แต่ละตัวนะครับเออร์วินนี่ต้องคอยมาจ่อไว้เลยนะครับ เมื่อสัญลักษณ์ buff ปรากฏขึ้นนะครับ เตรียมเลยนะครับ buff อีกฝั่งหนึ่งจะดับนะครับ เราก็กด buff เลยครับ เมื่อ buff แล้วนะครับ โยนไปโยนมาแล้วนะครับ เราก็จะมีเวลาว่างอีกนิดนึงนะครับ ก็มาเลยครับ ผมก็จะเลือกการวางเจนอสนะครับ แล้วก็ up ถึงขั้นสามครับ เสริมไปเรื่อยๆครับ ทำแค่หนึ่งครั้งพอนะครับ ถ้าเราวางเยอะนะครับทำเยอะนะครับ เราจะใช้เวลาในการ ทำสิ่งนั้นนานนะครับ เดี๋ยวจะ buff หลุดซะเปล่านะครับ กลับมาดูที่ buff ก่อนนะครับทำหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็กลับมาดูที่ buff นะครับ เพื่อความไม่ประมาทนะครับ เมื่อ buff แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย buff เสร็จแล้วเราก็จะมีเวลาแล้วครับ ตอนนี้เราก็มานั่งไล่เช็คครับเจนอสเราแต่ละตัวนะครับ up ถึงขั้นสามทุกตัวแล้วหรือยังนะครับ ก็มาดูนะครับ อตอนนี้ up แล้วนะครับ แล้วก็สร้างอีกหนึ่งตัวนะครับ up ถึงขั้นสามนะครับ แล้วก็รีบมาดู buff เลยครับ ว่าใกล้หรือยังเห็นไหมครับ ใกล้แล้วนะครับ เมื่อ buff ได้ก็ buff ครับ ปึ๊บเข้าไปแล้วก็โยนกลับมาครับ รอให้ stand up ดับครับโยนกลับมาโอเคครับตอนนี้เราก็จะมีเวลาอีกนิดนึงก็สำรวจครับว่าเราควรจะทำอะไรต่อดีนะครับ เงินเราหยุดปั๊มตั้งแต่ wave ที่สิบสองนะครับ เต็มที่ถ้าคนจะปั๊มแล้วมีเงินเหลือก็ wave ที่สิบสามนะครับเต็มที่นะครับ ไม่ควรเกินนั้นนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง wave ที่สิบห้าแล้วนะครับ ตอนนี้สำคัญมากๆเลยก็คือการ buff ครับห้ามหลุดนะครับ ส่วนเพื่อนเราอีกคนนึงนะครับที่เอาลูฟี่มานะครับจะต้องวางลูฟี่นะครับ ให้ค่อนมาทางด้านหลังนะครับ ค่อนมาทางติดด้านหลังเลยนะครับ เพื่อระยะของลูฟี่จะยิงไปสุดถนนพอดีนะครับไม่เลี้ยวไปทางด้านที่ศัตรูเกิดนะครับจะทำให้เราไม่ได้ยิงตลอดทั้งแนวถนนนะครับ ตอนนี้ก็ buff ครับ อย่าลืมนะครับลูฟี่ต้องติดมาด้วยนะครับ damage แรงมากและในเส้นตรง เส้นทางที่เป็นเส้นตรงไกลๆอย่างนี้นะครับ ลูฟี่จะมีประโยชน์มากนะครับ ข้อควรระวังของลูฟี่นะครับเนื่องจากลูฟี่เนี่ยตีเป็นแบบกรวยแคบๆนะครับในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นการวางตำแหน่งต้องคำนวณดีๆนะครับอย่าให้วางทะลุถนนนะครับเพราะฉะนั้นการโจมตีมันจะผิดเพี้ยนไปนะครับ โดยเฉพาะการใช้คู่กับเมอร์ลินนะครับเพื่อ buff ระยะของลูฟี่ให้ไกลขึ้นนะครับ เมื่อ buff ไปแล้วเนี่ยถ้าเกินจากแนวถนนไปแล้วนะครับลูฟี่จะตีไปทางจุดเกิดของศัตรูนะครับ ซึ่งจะทำให้โจมตีไม่ได้ตามแนวของถนนนะครับจะเสียโอกาสอย่างมากนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของเกมแล้วนะครับผม ผมลงหนวดดำนะครับเสริมนะครับเพื่อให้บอสเดินได้ช้าลงนะครับ ตอนนี้ก็รอจังหวะนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะสบายๆครับไม่น่ามีอะไรจะต้องกังวลนะครับ เพราะลูฟี่นะครับ damage สูงมากนะครับ บวกกับการ buff ด้วยนะครับ ตอนนี้หน้าที่ผมก็เหลือแค่ buff แล้วนะครับอย่าให้ขาดนะครับ ต้องคอยเช็ค buff อย่างเดียวครับ ประคอง buff ไปให้จบเกมครับแค่นี้เราก็ น่าจะผ่านด่านนี้ไปอย่างง่ายดายนะครับ ตอนนี้สบายแล้วนะครับเมื่อ buff เสร็จแล้วเราก็มีเวลานิดหน่อยครับไปดูบอสนิดนึง นะครับ ใครมีอะไรลงก็ลงเลยครับตอนนี้นะครับ เต็มที่ครับได้เลยครับ อ่าเรียบร้อยครับผ่านแล้วครับผม นะครับก็ได้บอลลูนกันไปนะครับ กับเพื่อนๆที่จะเอาบอลลูนนะครับ มานะครับแล้วก็ตามแผนนี้เลยนะครับตั้งเจนอสอยู่สองโต๊ะหลังก่อนนะครับ อยู่ในระยะ buff นี้นะครับแล้วหลังจากเราประคองได้แล้วนะครับเราค่อยๆเสริมกำลังต่อไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการแบกเก็บบอลลูนนะครับผมรวมทีมกันครับแล้วก็ไปเก็บบอลลูนด้วยกันนะครับชวนเพื่อนกันไปนะครับยิ่งหลายคนยิ่งเก็บง่ายนะครับผม ก็เท่ดีครับบอลลูนนะครับผมเก็บไว้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่ทอม All Star ด้วยนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับเล่นเกม All Star Tower Defense อย่างสนุกสนานนะครับ วันนี้พวกเราทีมแบก ของพี่ทอม All Star นะครับขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันในเกมนะครับ สวัสดีครับ